แน็กชาลีอวยพรวันเกิดเก๋ไก๋แต่เจอกระติ๊บคอมเมนต์แรงใส่อีกคู่ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ออกมาประกาศออกสื่อสำหรับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลี ว่ากำลังศึกษาดูใจกับยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง เก๋ณัฐธิชานามวงศ์หรือที่รู้จักกันในชื่อเก๋ไก๋สไลเดอร์ ก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้ยิ้มตามอยู่เป็นประจำ ล่าสุดแน็กขอร้องเพลง Happy Birthday ดังๆ ในวันเกิดเก๋ไก๋มีอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว โดยแน็กร่วมอวยพรด้วยการเล่นคีย์บอร์ดให้เก๋ไก๋ร้องเพลง Kiss Me ของ Ed Sheeran พร้อมกับระบุแคปชั่นอวยพรวันเกิดว่า ขอให้เก๋มีความสุขมากๆครับ ขอให้ทุกๆวันมีแต่สิ่งดีๆ เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้มีแต่คนรักเยอะๆแบบนี้ตลอดไป ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับและคนดังในวงการบันเทิง มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับเก๋ไก๋กันอย่างล้นหลาม เช่นเดียวกันกับกระติ๊บชวันกรที่ร่วมอวยพรวันเกิดเก๋ไก๋ด้วยเช่นกัน แต่คอมเมนต์ของกระติ๊บนั้นถือว่าแรงมาก ซึ่งกระติ๊บได้อวยพรว่า ดูดีกว่าอีกคู่เยอะ เอช บี ดี ค่ะ งานนี้ทำเอาหลายคนถึงกับตาโตตกใจ เพราะคอมเมนต์แรงใส่จริงๆ บางคนก็เข้ามาถามว่าหมายถึงคู่ไหน บางคนก็บอกว่า ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าคือกระติ๊บ จนเห็นเครื่องหมายถูกสีฟ้าก็เลยรู้ว่าใช่แน่ บางคนก็ทักแม่ บางคนก็มาทัก อุ้ย ยกให้เธอเป็นตัวแทนหมู่บ้าน นี่คือความในใจที่หลายคนอยากพูดแต่ไม่กล้า